ดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอในคลิปของเกม tacticool นะครับยังไงก็มาได้ปืนมาแล้วก็ไปลุยเลย เดี๋ยวตอนนี้จะเก็บตังค์ซื้ออะไรบางอย่างอยู่นะครับ <laughs> แต่ก็อยากอัพปืนนะเนี่ยอยากอัพให้มันสุดๆไปเลยนะครับ ไปลุยเลย มาด่านแรกโอ้โหควบคุมสถานีเก่า มาถึงก็เจอด่านที่แบบหินเหมือนกันสำหรับเรานะ แต่ก็ไปได้ครับ <laughs> อันนี้โอเคถือว่าโอเคอยู่ครับ ไปครับเริ่มแล้วครับ ไปลุย ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป มาทางบีครับ ไปทางที่คนอื่นเขาไม่ไปกันครับ มาเพื่อวางระเบิดก่อนหนึ่งลูก แล้วก็ยึด ผมอยู่ตรงนี้แล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาเอาสิ เอาสิ มา ไล่ผมมาตั้งงั้นน่ะทำไมงั้นน่ะอันนี้แอบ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 อันนี้ผมถ้าผมแบบอยู่ในกลางกลางนี่จะพอนั่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าปืนที่ใช้มัน อ้าวโดนระเบิดแล้วผมเป็นไงล่ะสะใจวะล่ะ มันสะใจไหมน้องครับ เดี๋ยวขอมายืนนี่ทีครับ วางซ้ำอีกทีครับเออไปครับ ยึดพื้นที่ต่อ เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้อู้นะ ผมไปสู้เขามา ผมไปสู้เขามานะตะกี้ โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนข้างหลังเลย ตัวเดิมมะเนี่ย หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วจะมาแก้แค้นผมนะครับ เอาคืนเอาคืน ว่ามี sniper อยู่แถวนี้นะจะว่าอย่างนั้น เออ ผมก็ไปทางของผมอะอ่า ผมมีทางของผมอยู่แบบนี้ นะ ดักครับ ดักต่อเลยครับ เออนะฮะเขาไฟกันต่อครับ มาครับ มาสิครับ ก็มาสิจ๊ะ ก็มาสิจ๊ะ มาฝั่งนี้คนครับ แน่แน่แน่วิ่งอ้อมหลังครับ วิ่งอ้อมหลัง แน่ อุ๊ย จัดการได้ไหมเพื่อนจัดการ โอ้โห ฝั่งนี้มาโดนข้างหลังอีกแล้ว แหมไม่ทัน ลูกหนีก็ไม่ทันครับ โอ้โหสนุกสนานจริง เดี๋ยวต้องเล่นแบบนี้ถึงจะมัน หนึ่งเขาไปนู่น เขาไป เขาไปบีเราไปเอ <laughs> ดอด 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 ดอดมาเอเฉย นี่วางไว้นี่เฉย ดักครับ ดักกัน ดักกัน นี่ ดักแล้ว มาแบบเร็วๆมาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง เอาเปลี่ยนปืนพกเลยครับ อย่างนี้ เอาเรียบร้อยเลยครับ ผมเปลี่ยนปืนพกผมไล่ยิงเลยนะ <laughs> โอ้ยหนีผมเช็ด โอ้ยเป็นไง โอ้ยมาเต็มหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เปลี่ยนเรื่อง นี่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 มาแล้วครับ ได้วิถีแล้วครับ สองครับ โอ้โห ทำไมคุณอย่างนั้นนะ งั้นคุณก็ต้อง เออ เนี่ย คุณก็ต้อง โอ้โห โดน จรวด โดนระเบิดตัวเอง โดนระเบิดให้ตาย โอ้ย กุมผมมาปวดหัวเลย ไปต่อครับ มันโกที่ไหนอะแหม เหลือนักสู้เยอะ เออ เขาไปเอ เราไปบี ปั่นประสาทไปเรื่อยครับ ตอนนี้ เจอ sniper ปั่นประสาทเข้าไปแล้ว เอ้า เออ พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน <laughs> ไปเรื่อยแล้วตอนนี้ เอาผมวางไว้ที่ก่อนดักนะครับ ดักแถวนี้ก่อน นี่เขาต้องวิ่งมาแถวนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมามาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว ไอ้ตัวนั้นมาแล้ว นี่นะ มาจริงเลยนะ มาแล้ว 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 เรียบร้อยโดนก็สอยครับ <laughs> รู้แล้วเนี่ยเห็นนะ ว่าเขามา มาจริงด้วย ใส่ได้สองนัดครับ ถ้าตายภายในสองนัดได้ จะถือว่าปืนเราประสบความสำเร็จนะครับ แต่อันนี้ทำไม่ได้นะครับ แต่เหมือนจะแก้แค้นคืนได้หรือเปล่าตะกี้ระบงระเบิดเลย เอ้าหายแพ้แล้วเนี่ยผมมันต้องดัก <laughs> โอ้ พ่ายแพ้ไปครับสนุกสนาน ความจริงมันสนุกนะเกมเนี้ยเล่นด้วยกันเยอะๆ อยากให้ชวนมาเล่นกัน แล้วก็แอดผมเป็นเพื่อนด้วย นะ เกมเนี้ยเห็นไหมตายยาก เขาบอกผมตายยากนะ เห็นไหม อยู่ที่สุดท้ายเลยแต่บอกตายยาก เยี่ยม ไปเล่นต่อครับ ลุยต่อเลยดีกว่า ตายยากไงโดนใส่ไว้สองรอบสามรอบ แต่ก็เอาคืนได้ฮะ ไปส่งรอบตัวนะจ๊ะ <laughs> นะครับ เราต้อง ทำเลยหลายอย่างนะครับ อย่าไปเน้นเกมรับอย่างเดียวนะฮะ ต้องรับและลุก ลุกและรับในเวลาเดียวกันนะครับ ต้อง มีอะไรอย่างที่ผม เนี่ยไปตลอดอะไป เดี๋ยวไป ดู ด่านต่อไปกันดีกว่า มา โอ้โห ว่าจะนานละ ควบคุม อารีสามเก้า อันนี้คุ้นๆเหมือนตะกี้ คล้ายๆไหม แหม เหมือนอยู่คนละฝั่งนะครับ ไม่เป็นไง มา ทีมไทยสามคนครับ โนอัมโมครับ เพเยอร์ทีครับ แล้วก็ผม ไป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงเอาฝั่งนู้นวิ่งมาใส่ผมใหญ่เลย โอ้โหให้เขาให้เขาเล่นกันก่อนครับ นั่งแอบก่อน อันแน่จริงด้วย มี sniper ครับผมล่อเรียบร้อยครับ ยู เอฟ โอ เหรอจ๊ะ อ่ารถรถรถพวกเราครับรถโอ้โหโดนกล่อง ทำไมงั้นน่ะใครวิ่งมาโดนโดน โดนจากฝั่งนู้นนะครับ กด กด ซี โฟ ครั้งเดียวนะครับไปหมดเลยสามคนนะครับ no ammo นะครับวิ่งไปแล้วอ๋ออ๋อด่านนี้นี่เอง โอเครู้แล้วแวบวิ่งไม่ทันกดไม่ทันเนี่ยมากินตรงนี้เฉย โอ้โหฝั่งนู้นหยอดมา ฟังเสียงนี่ครับ เพราะจริงปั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 ง สี่สิบมิลครับ <laughs> ลูกศูนย์สี่สิบมิลนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องทางนี้บ้างแต่ไม่น่าจะ ผมไม่น่าจะรอดนะ นี่อยากแช่งตัวเองเลยอะแต่ก็ จะมันอุ้ยเนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึง เหมือนเห็นนะเหมือนเห็นเดี๋ยวเห็นแล้วไปแล้วไปแล้ว อีกทีนึง ผมเห็นระเบิดเขาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเคลียร์ระเบิดเขานะ นี่เคลียร์ระเบิดเขาอย่างนี้เลย เคลียร์ได้ป่ะได้ไม่ได้ไม่รู้นะเดี๋ยวแอบมาตอนนี้กัน แล้วก็วางไว้นี่สักลูกหนึ่งแอบมาก่อน มาแล้วครับ เข้าจีก็ใส่แล้วครับ ต่อไปได้สองโอเคอยู่ครับ ไปจะพุ่งข้างหน่อยอ่าเดี๋ยว reload กัน เหมือนแกจะวางระเบิดไว้แถวนี้นะแต่แกเดี๋ยวขออีกทีเพื่อความมั่นใจนะเพื่อความแน่ใจ น่าจะเคลียร์แล้วมั่งระเบิดแกอ้าวมาทางเดิมก็โดนทางเดิม อ้าวมาทางนี้ก็โดนสิจ้าหนูอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอ่าอย่าขึ้นมาจ้ะ อย่าขึ้นมาจ้ะอย่าขึ้นมา นี่ครับแว็บนะครับนี่นะ มันมีเทคนิคอยู่ครับเห็นนะมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ อ่าน่าโอ้โหโดน มาช่วยแล้วนะ มาที่ บี ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตำแหน่งเดิมที่ผมวางระเบิดไว้นะครับ ระเบิดผมยังอยู่ครบนะครับสามลูกลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองและสามนะครับผมจะ นี่คุ้มกันเลยครับตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้ ได้ตำแหน่งแล้วครับได้ตำแหน่งแล้ว ได้ตำแหน่งแล้วนะครับผมตอนนี้ใครเข้ามาในวงก็เรียบร้อยครับ ถ้าใครเข้ามาในวงก็เรียบร้อยครับผมบอกได้แค่นี้อย่าเข้ามานะครับอย่านะครับ โอ้โหแต่โดนเขาสอยก่อนเขารู้ทันครับ แล้วเขาไม่ขึ้นมาทางผมด้วย เขารู้เขารู้แผนที่นี่หว่าคนนี้ ไปก่อน ไปก่อนครับ ต้องมีคนเก็บเขาครับ หรือว่ามีคนเก็บทางอื่นอ๋อระเบิดหายไปหนึ่งครับ แสดงว่า โอ้โห เขาวางไว้ครับ เขาวางไว้ดักทางผมขึ้นนะครับ โอ้โห สนั่นจริงครับ เขาเขาวางไว้ดักผมขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมได้เคลียร์ไปก่อนนะครับ ไปครับ อันนี้ของใครเนี่ย อ้าว ของศัตรูครับ นี่ของผมวางดักนี่ต่อครับ ขอบคุณครับที่ตายแทนผม เดี๋ยวมาครับ มาครับ ประจำตำแหน่งครับ มาครับ sniper ฝั่งนู้นมาครับ ผมซุ่มก่อนครับ ผมซุ่มก่อน ให้เหมือนไม่มีอะไรนะครับ ให้เหมือนไม่มีอะไรนะครับ นี่ แต่จริงๆแล้วมีครับ ให้เขาตายใจไปก่อน อย่างนี้ฮะ คอยเก็บครับ sniper มาเหรอ อ้าว เริ่มรู้ตัวแล้ว โอ้ ของเราก็ไปช่วย อ้าว กลายเป็นว่าชนะไปฮะ เพราะเรา ยึดแผนที่ได้ฮะ ยึดจุดได้นะ สลับกันไป เมื่อกี้แพ้ นี่ก็ชนะมาต่อ เอาไปต่อ แหม ข้างนอกฝนตกหนักจริง เขานาฝนนะ ย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำๆนะจ๊ะ เห็นไหม ไปต่อเลยดิจ้า กลัวอะไรจ้า ไปเลยครับ ลุย มา นะฮะ เข้ามาแล้วก็ กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้โหลดเร็วจัง แสดงว่าเพื่อนๆอยู่กันเยอะนะฮะ ไปเลย ฝากระเป๋าสถานีเก่า สถานีเก่า คว้ากระเป๋า เอายังไงดี เดี๋ยวด้านนี้จะเอาระเบิดไว้ใกล้ตัวก่อนดีกว่า จะวางไว้แค่ลูกสองลูก แม่แม่ลูกสองลูกซะด้วย นะ นี่ก่อนเลยลูกหนึ่ง นะครับ ที่เหลือไปต่อครับ อ้าว มีปืนประเภทเดียวกันเลย แต่ของลายเขาเท่ครับ ตัวนี้ถ้าจะเด็ดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อากิระ โอ้โห ชื่อเท่เลย ชื่ออากิระชุดเดียวกันนะครับ ตอนนี้ มาครับ โอ้โห สองแรงประสานครับ ตอนนี้ มาครับ ผมเจอครับ ผมเจอครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้นี่อีกลูกนะครับ เคมอ หลังพงหญ้า แน่ แล้วผมอยู่ข้างหน้า ไปครับ กระชับพื้นที่ครับ อากิระตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาต วิ่งไปเปลี่ยนกระสุนไปครับ ขออนุญาต อ่า กระชับพื้นที่ครับ อ่า มาตรงนี้ต่อครับ ไปต่อครับ กระชับพื้นที่ครับ ซ้ายขวาครับ ตรงนี้ ของเรา ของเราได้กระเป๋าไปแล้วนะครับ ของเราได้กระเป๋าแล้ว เพราะนั้นผมวิ่งกลับดีกว่า ผมวิ่งกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ รถมาครับ รถมา ทันเปล่า ทันครับ ไป เปลี่ยนปืนมาครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อือหือมันจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่เราน่าจะเปลี่ยนปืนไปยิงมากกว่านะ น่าใช้ sniper ไปยิงนะครับ วิ่งกลับไปก็ต้องโดนอะไรบ้างแหละ ไม่น่าเหลืออะไรหรอก ไปครับ คว้ากระเป๋าคืนครับ แหม แทนที่แต้มได้สวยๆนะ แต้มไม่เท่าไหร่ รอกีฬามาครับ เดี๋ยวผมจะมากระชับพื้นที่นะครับ อากิระแล้วจะ แล้วจะติดภารกิจอยู่หรือเปล่าหรือยังไงอ่าไปเดี๋ยวผมดักนี่ก่อน เอาเอาฮะตะกี้ไอ้นี่สอยเรานะครับ เอาคืนเลยครับ เอาคืนก่อนเลยครับ ตะกี้แต่คนนี้สอยเรานะครับ นี่กระเป๋าเลยจ้ะ กระเป๋าเลยจ้ะ เนี่ยจ้าโอ้โหคว้าได้แว็บหนึ่งครับ อ่า อย่างน้อยก็เก็บได้แว็บหนึ่งแล้วก็ระเบิดเราก็ทำลายเขาไปได้คนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ไปต่อครับ โอ้โห รถมาพอดีแห่รอดไปหนู เดี๋ยวก่อน ศัตรูเก็บถุงแดงไปนะครับตรงนี้ เราต้องเอาคืนครับ เอาสิครับ เอาสิครับ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โยนระเบิดแล้วจ๊ะ นี่ก็มีจ้า นี่ก็มีสิจ๊ะ เอายังไงจ๊ะ นี่ก็มีจ้า เอาข้างหลังมาครับ แวบหายตัวมาโห หายตัวมาฟันดังเท่อ๋อ เป็นชุดชาลอน ถึงว่าเถอะ ชาลอนจะหายตัวได้สักสักครู่นะ สักพักหนึ่งนะ ใส่ชุด อ๋อ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ทำไมเขาถึง เขาถึงคว้ากระเป๋าคืนไม่ได้ครับ เพราะว่าเราขาดการป้องกันนะครับ มันมีชาลอนอยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ดักไว้ก่อนแล้วครับ ไปครับ สอยไปเรื่อยครับ ตอนนี้ อ้าว เพื่อนเรา อ้าว เพื่อนไม่เป็นไรครับ โอ้ย ข้างหลังมา เอาชาลอนมา ไม่ทันเห็น เห็นแล้วแต่ลุกไม่ทันครับ ไปครับ อยากได้ชุดสีทองจังเลย ชุดสีทอง สีเหลืองนี่แหละ ผมเลือกสีทอง มันเท่ มันไม่เท่อย่างเดียวนะ ความสามารถมันแบบฝุดๆแล้ว ผมวางดักหลังไว้ก่อน นี่มาหลังผมจริงด้วย โอ้โห เป็นไง ไอ้นี่เขากะรอผมคนเดียวเลยว่ะ แต่เดี๋ยวคะแนนตอนนี้คะแนนเรานำนะครับ คะแนนเราคะแนนเรานำนะครับ เราไล่กวาดไปแล้วก็ชนะ เพราะว่าคะแนนเรานำแล้วจบเวลาหมดไปนะฮะ เราเสนอยืนให้รถไฟทับ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้นะฮะ ยังไงชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ฮะ ติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ